สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้า วันนี้ยายติ๋วต้มน้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ สีน้ำปลาร้ายายติ๋วนะคะ ที่ใบเขียวๆอยู่นี่คือ ใบน้อยหน่ากับผักผงชูรส ผักเชียงดานะคะ จ้า นี่ก็มีกระเทียมดองจ้า ยายติ๋วใส่ในนี้นะคะ ก็มีกะปิ กะปินี่ยายติ๋วจะคั่วนะคะ นี่แหละสูตรนี่แหละยายติ๋วทำขายมาจ้า สีน้ำสีเดียวกันไหมคะ แต่ไม่บอกนะคะว่ามีอะไรมา แต่ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่รสดีนะคะ เพราะว่าเราใช้ธรรมชาติจ้า น้ำปลายายติ๋วนะคะ จะให้ดูนะคะ กินได้หายห่วงเลยค่ะ แม่ติ๋วใช้น้ำปลายี่ห้อนี้นะคะ ต้มค่ะ 5 ขวดนะคะ ยายติ๋วใส่ คือนี่คือปลาร้า 5 กิโลค่ะ คือต้มปลาร้า ปลาร้าตัวๆเลยนะคะ จะเป็นตัวๆเลย นี่แหละเคี่ยวไฟอ่อนๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็เดี๋ยวก็ได้ที่แล้วค่ะ ก็ใส่กระเทียมดองด้วย น้ำปลานี้เราก็คือเหตุสุดวิสัย คือเขาก็ใส่ยากันเสียกันอะไรมาแล้วเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้ายายติ๋วไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีน้ำตาลนะคะ ที่ออกหวานปลาแรมเนี่ยก็คือกระเทียมดองค่ะ กระเทียมดองนี่โลละถุงเลยนะคะ แล้วก็จะใส่กะปิมั่งจ้า นี่ค่ะ ออเดอร์เข้ามานะคะ จ้า นี่แหละ หม้อนี้หม้อเบอร์ 50 นะคะ แม่ติ๋วต้มจ้า น้ำปลานี่ ปลาร้านี่ ปลาร้าตัวๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาปลาร้านั่นนะคะ เห็นไหม เห็นก้างไหมคะ นี่ไง นี่ปลาร้าเป็นตัวๆเลย ปลารวมนะคะ เนี่ยปลาร้าเป็นตัวๆ ยายติ๋วมาต้มอย่างนี้นะคะ แต่ก็มีกะปิ มีเครื่องปรุงเรานี่แหละค่ะ แต่ไม่เน้น ไม่ใส่ผงชูรสรสดีค่ะ ใครอยากใส่ก็เติมเองนะคะ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วไม่อร่อย แต่ส้มตำนี่อร่อยนะคะ นี่ดูได้เลย เดี๋ยวเราก็กรองค่ะ การกรองปลาร้าของแม่ติ๋วกรองสองชั้นนะคะ ทีแรกก็กรองไอ้อะไรนะ ตะข่าย กระชอนกระถ่าย ตะข่ายค่ะ กรองที่สองมันก็จะมีถุงผ้านะคะ จ้ะ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วถึงไอ้นั่นจ้ะ ถึงใสนะคะ จ้ะ แม่ติ๋วก็มารีวิวให้ดูเล็กๆน้อยๆ ถามว่าแม่ติ๋วได้ต้มปลาร้าเองไหมที่ขายจ้า เองค่ะ ทำเองนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ะ มารีวิวหม้อต้มปลาร้าให้ดูทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ